รู้ไหมคะว่าที่นอนที่คุณเลือกส่งผลต่อสุขภาพของคุณเป็นอย่างมากเลยค่ะ อาการปวดหลัง ปวดเอว หรือนอนหลับไม่เต็มอิ่ม สาเหตุส่วนหนึ่งของอาการเหล่านี้อาจมาจากที่นอนที่คุณใช้ ไม่รองรับสรีระได้ดีพอค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการเลือกที่นอนจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ ที่นอนยางพาราธรรมชาติแท้ ตัวสุดท้ายที่นอนยางพาราธรรมชาติแท้ หรือเป็นที่รู้จักกันดีในนามที่นอนเพื่อสุขภาพ ที่นอนประเภทนี้เป็นที่นอนที่มีความยืดหยุ่นสูง และคืนตัวได้ดีที่สุด ทำให้รู้สึกนุ่มนวลเวลานอน แต่จะไม่ยวบไม่ยุบตัวเหมือนที่นอน Memory Foam ที่นอนยางพาราแท้จะช่วยกระจายน้ำหนัก และรองรับสรีระของผู้นอน ช่วยพยุงกระดูกสันหลัง จึงช่วยลดอาการปวดหลังปวดเอวได้ดีมากๆเลยค่ะแถมยังเหมาะกับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้อีกด้วยนะคะ เพราะตัวที่นอนไม่กักเก็บไรฝุ่น แบคทีเรีย และความชื้น ที่นอนยางพาราแท้มีอายุการใช้งานค่อนข้างยาวนานค่ะ สามารถใช้ได้นานกว่า สิบ ปีขึ้นไป แต่ข้อเสียก็คือที่นอนยางพาราแท้นั้นจะมีราคาที่แพงมากๆเลยค่ะ ยิ่งถ้าเป็นพวกยี่ห้อดังๆนะ ราคาแตะแสนบาทก็มีค่ะ วันนี้ขวัญจึงอยากนำเสนอทางเลือกดีๆ มาช่วยประหยัดเงินสำหรับคนที่กำลังมองหาที่นอนใหม่ ต้องตัวนี้เลย ที่นอนยางพาราแท้ Good Bear Latex ของยี่ห้อนี้เขาจะเป็นที่นอนยางพาราแท้ทั้งหลัง แถมราคายังถูกกว่าในห้างถึง สาม เท่า สินค้าทำมาจากน้ำยางธรรมชาติแท้ เขามีผลทดสอบจากสถาบันชั้นนำระดับโลกมาการันตี ทางร้านเขาจะส่งสินค้าได้ทั่วประเทศเลยนะคะ แถมยังมีโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แบบสบายๆกับบัตรเครดิตอีกด้วย หากกำลังจะเลือกซื้อที่นอนใหม่ ต้องที่นอนยางพาราแท้ Good Bear Latex เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ